สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับเรานี้มาจะมาพบกับตัว LEGO ผมเป็น Kamen Rider ตัวที่2นะครับก็มีชื่อว่าตัว Kamen Rider Holy Live นะครับผมนี่ ตัวนี้คือแบบ สังเกตไหมครับวัสดุจะเป็นสีใสนะครับผม ใสๆแบบนี้ไม่รู้ว่าในกล่องเนี่ยจะให้มันเป็นสีใสแบบนี้หรือเปล่านะครับผมถ้าให้มาแบบนี้ถือว่าสวยนะครับผม ด้านบนจะ run number เป็นเลข2นะครับแล้วก็ด้านหลังเหมือนเดิมผมจะเป็นแบบตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย ตัวนี้ตัวที่1ใช่ไหมครับ Kamen Rider Bird แล้วผมก็2ตัวนี้ นี่ครับผมโอเคเราจะไปรีวิวการประกอบกันครับ นี่โอ้โหให้มาสีใส นี่ครับผมตรงปกนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นคู่มือเหมือนเดิมครับ เป็นคู่มือการประกอบนะครับผม นี่ โอเคครับมา เรามาแกะกันเลยครับ นี่ครับอันดับแรกเราจะมาประกอบตัว Kamen Rider กันก่อนนะครับผม ตัวนี้มีเกราะมาเหมือนเดิมเกราะสีใสนะครับ แขน เป็นสีขาวนะครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ก็มีมือสำรองมาให้หนึ่งข้างนะครับเหมือนกล่องที่แล้วนะครับผม ใส่เกราะครับ ใส่หัวเข้าไปครับผม นี่แล้วก็นี่ครับหน้ากากครับ ดูครับโคตรเท่นะผม รายละเอียด detail ต้องบอกว่าดีนะครับผม นี่ครับ ตัวสีใสเนี่ยมันจะมีการแบบทำ detail ละเอียดนะผมสังเกตนะครับบริเวณของขานะผมแล้วก็บริเวณหน้าอกเนี่ย จะเป็นสีของเกราะนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับผมโอเค มาเดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวยานที่ให้มากันนะครับ ตัวยานผมใช้ตัว ติด แล้วก็ สีดำนุ่มสองฝั่ง สีแดงปิดด้านบนครับ นี่ แล้วก็สีน้ำเงินนะผม ปิดให้แบบนี้ ใส่สีดำ แล้วก็ สามเหลี่ยมตรงนี้ครับ ติดเข้าไปครับ นี่เป็นเสร็จสิ้นขั้นตอนที่1นะผมเราจะไปลุยกันต่อขั้นตอนที่2กันครับ ขั้นตอนที่2นะครับจะทำเหมือนเป็นส่วนของหน้ายานนะครับ ใช้ ตัวนี้ยึดแล้วก็สีแดงสีแดงนี่ ด้านหน้าครับ ลักษณะการประกอบเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัวกล่องแรกนะครับ แต่ว่าตัวยานเนี่ยรูปแบบเนี่ยอาจจะแตกต่างกันแต่ว่าลักษณะการประกอบเหมือนกันนะครับ นี่แบบนี้นะผมแล้วก็ ด้านข้างจะเป็นสีน้ำเงินนะผม เหมือนเดิมครับผมติดอันนี้เข้าไป นี่ครับแล้วก็ติด เข้าไปครับ นี่ สองฝั่ง ด้านหน้าสีแดง นี่ครับสังเกตตัวยานจะเหมือนกันนะครับ แล้วก็นำมาติดกับที่เราประกอบเมื่อกี้ครับผม นี่แบบนี้ โอเคเรียบร้อยหนุ่มขั้นตอนมาจะเป็นขั้นตอน ที่3นะผมแบบนี้จะใส่ปีกด้านข้างครับ ปีกด้านข้างนะครับผมใช้ นี่ครับติด อันนี้ด้านหน้า ติดสีนี้ด้านบนครับ นี่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับผม ติด สองชั้นให้มันประกบกันนี่เรียบร้อยครับผม แล้วก็นำมาติดกับตัวยานครับ ก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวจะทำอีกฝั่งนะครับผม ปีกอีกข้างหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะผมก็ ใช้ตัวนี้ผมแล้วก็ติด นี่ เข้าไปครับ นี่แล้วก็ ติดอันนี้เข้าไป นี่ก็ติด แบบนี้ผม แล้วก็จะมีสามเหลี่ยมเล็กๆครับ ติดเข้าไปครับ นี่เรียบร้อยนะผมแล้วก็นำมา ประกบกันครับ นี่อันนี้ก็ติดอีกฝั่งครับ แล้วก็นี่ครับด้านบนเนี่ยเราจะติดเป็นแบบ เหลี่ยมๆแบบนี้ผมเข้าไปเลยครับ นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยกับตัวยานนะครับนี่ก็จะเป็น Mask Rider Holy Light นะครับผม ก็ให้มาชอบตัวนี้ผมมันดูแบบ มันดูสวยเนี่ยมันเป็นแบบสีใสๆนะปกติเราจะไม่ค่อยเห็นนะครับ LEGO ที่เป็นสีใสเท่าไหร่ที่ผมรีวิวมาเนี่ย เพิ่งจะเจอตัวนี้ผมที่เป็นสีใสนะครับผมแล้วก็ละเอียด detail ให้มาดีนะครับผมมีการแยกสีนะครับผมสังเกตในหน้ากากเนี่ยก็มีสีเงินสีขาวนะครับ ต่างๆแล้วก็ตรงบริเวณเกราะเนี่ย ก็จะมีการแต้มสีแยกสีนะครับผม โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่2นะผมก็น่าจะจากไปกับตัว Mask Rider นะผม Holy Light นะผมเดี๋ยวไว้เราติดตามตัวที่3กันครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตัวที่3จะเป็นตัวอะไรนะผมไว้คอยติดตามในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเราKhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมนี่ครับ จะเรียกว่าเป็นยานก็ไม่เชิงนะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ เข้าไปแบบไปขับไปยืนไปอะไรได้ครับผมโอเคประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ